กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่องปลาครับนะครับผมโอเควันนี้ก็ ตัวเกมได้อัปเดตเป็น 0.7.1 นะครับผมก็คือเวอร์ชั่นใหม่เลยละกันก็ มีรถเข้ามาใหม่นะครับผม12คันเลยโคตรเยอะ โอเคพี่ก็จะมารีวิว <laughs> จะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับผมว่ามีคันไหนที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับผมโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยละกันโอเคมันก็มี รถคันมาใหม่อยู่นะครับผมที่เงินเติมด้วยนะครับผมแล้วก็เงินเล่น แล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับผมนี่ฮะนี่คือเงินเติมนะฮะ โอ้โหอย่างเยอะ โอเค ก่อนที่จะไปดูพี่รีวิวรถนะครับผมก็มีฉากที่ เปิดตัว เข้าเกมอยู่นะครับฉากโคตรอลังการโอเคก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับบอกว่าเฟี้ยวจัดนะฮะเนี่ยฮะก็จะมีรถคันมาใหม่นะฮะ รถเบนซ์นะฮะ MGTC นะครับผมรถมาใหม่นะครับผมรถเบนซ์นะฮะแต่ไม่รู้ยี่ห้อมันก็เป็นประมาณนี้เราโอเคเราก็จะมาไล่ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับผม โอเคมาดูว่ารถคันแรกนี่ฮะเป็นรถ LO8 นะครับผม ก็เป็นรถคล้ายๆรถอะไรอะ ก็ โหรถเลเวล1ก็ถือว่ามาเยอะนะฮะก็มี NX5 นะครับผมก็ถือว่า สวยนะฮะรถกระบะคันนี้น่าจะมีมาแล้วแล้วก็มีคันนี้ฮะเปิดประทุน NX5C นะครับผมก็บอกเลยว่าสวยจัดนะฮะแต่พี่ว่ารถคลาสเลเวล1ก็มาเยอะ เหมือนกันนะโอเคอันนี้เหมือนจะมาแล้ว P อะไรเนี่ย นี่ฮะมีคันนี้ฮะ 2MR นะฮะคันนี้ฮะเข้ามาใหม่บอกเลยว่า รถเลเวล1นี้ ใครอยากเล่นคันไหนนี่ซื้อได้เลยนะฮะที่คนที่แบบไม่โปรนะฮะ ก็ไม่ใช่โปรปั๊มเนอะปั๊มเงินคันนี้ก็ เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่า สวยจัดนะครับผมถ้าพี่พูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะหาก พี่ก็ไม่ค่อยได้มาดูคลังรถบ่อยขนาดนั้นเนี่ยฮะก็มีคันนี้ นี่ก็นี่คันเก่าของพี่นะเนี่ยคันใหม่เข้ามาใหม่ 3O 330Z อะไรนี่แหละครับผมนี่ฮะคันนี้ก็มาใหม่นะครับ S18 คันนี้น่าจะมาแล้วนะ เฮ้ยเนี่ยมินิคูเปอร์โอ้โหมินิคูเปอร์ บอกเลยว่า เป็นรถคลาส2หรอใช่เป็นรถคลาส2ครับผม สวยจัดนะฮะรถมินิคูเปอร์แล้วก็มีรถคันนี้ใช่ไหม คันนี้เหมือนจะมาแล้วมั้งหรือว่ายังไม่มานะครับผม นี่มีคันนี้ นี่ฮะเหมือนจะเคยเห็นแล้วนะเข้ามายังเข้ามาแล้วคันนี้ก็เข้ามาแล้ว พี่เห็นพี่เคยเห็นมันผ่านคันนี้ แล้วก็มีคันนี้ TTR ไม่ใช่ GTR นะ TTR โอ้โหชื่อเหมือน GTR เลยนะครับผม นี่ก็เข้ามาใหม่นะครับผม เคนี้ก็มีตังเหรียญซื้อนะฮะต้องใช้ตังเหรียญนี่คันใหม่นี่ก็คันใหม่ใช่ไหมน่าจะคันใหม่ครับผม SI 5แล้วก็ S80 ครับผม นี่ฮะ โฟกครับรถโฟก โอ้โห มันน่าจะเหมือนรถกบมากกว่านะฮะตามันเหมือนกบมากเลยโอเค นี่ฮะนี่ก็รถมาใหม่ครับผม เป็น DC2 นะครับผมชื่อรุ่นอะไรพี่ก็จำไม่ค่อยได้นะครับผมไม่ได้ศึกษาเรื่องรถขนาดนั้นนี่ฮะ รถมาใหม่ฮะ Z37 นะครับผม โคตรสวยแดงแป๊ดเลย โอเคแล้วก็นี่ เหมือนจะเข้ามาแล้ว EV9 น่าจะเคยเข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาหรือรถใหม่ปะ รถเดิมนั่นแหละครับผมน่าจะเป็นรถเดิมถ้า พูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นี่รถ BM ฮะนี่เหมือนจะเข้ามาใหม่ M92 นะครับผม BM ก็ถือว่ารถเข้ามาเยอะสักทีเดียวนะฮะ คันนี้ รถเบนซ์ 63C นะครับผมรถเบนซ์คันนี้โอเคคันนี้ก็ ชื่อรถอะไรนะพี่จำไม่ได้ S90C นะครับผมคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับผม บอกเลยว่าสวยจัดนะครับผม อันนี้ S90 เข้ามายัง น่าจะเข้ามาแล้วนะครับ หรือว่ายังน่าจะเป็นรถใหม่มั้งโอเคแล้วก็ 6RS นะครับผมตัวนี้รถใหม่นะครับผม นี้ก็รถเก่านะครับผมพี่เคยเห็นแล้ว นี่ฮะ ตัวท็อปเลยฮะ Mustang นะครับผม Mustang ครับผม บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมถ้าน้องๆอยากให้พี่รีวิวคันไหนก็ คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูก็มีรถ เบนซ์เอ้ยไม่ใช่เบนซ์ใช่แล้วรถเบนซ์คันนี้รถเบนซ์ตะกี้ รถอะไรไม่รู้ว่าถ้าพี่พูดผิดพลาดคันไหนไปก็ ขอไปด้วยแล้วกันอันนี้ก็ BM อันนี้ก็เบนซ์นะครับผม MG MGT เบนซ์ ก็ถือว่าเข้ามาเยอะสักทีเดียวนะฮะ12คันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมบอกเลย ก็มีคันไหนบ้างคันนี้เข้ามาแล้ว คันนี้ใช้ตังเติม แล้วก็ คันนี้ใช่ไหม3 3 3 OZ 30 30 Z เนี่ย ที่หลักๆก็มีตังเติมรถคันนี้นะฮะ S80 นะครับผมคันนี้ถือว่าสุดจัดนะฮะแบบ ยังไงอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคพี่ก็จะ มาลองเล่น อะไรนะ Mustang นะครับผมก็บอกเลยว่าพี่จะไม่แต่งไม่อะไรสักอย่างเลยนะครับผมพี่จะลองขี่เดิมๆดูว่าเสียงมันจะเร้าใจหรือเปล่านี่ฮะก็มีด่านใหม่นะครับผมด่านนี้ที่เข้ามานะครับผม ก็เป็นรถคลาส3นะครับผม โอเคก็ มีกี่ด่านนะประมาณ2ด่านมั้งที่เข้ามาแล้วก็ด่านไหนนะด่านนี้ใช่ไหม น่าจะใช่มั้งครับผม โอเค ก็ประมาณ2ด่านนะครับผมที่เข้ามาใหม่ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยละกันโอเคพี่ก็จะลองไป วิ่งรถ Mustang ที่เข้ามาใหม่นะครับผมอัปเดตมาใหม่เลย ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ก็ ยังไงอะคลิปนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลา คือมันจะมีโหมดออนไลน์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมที่เรียก ไม่ใช่เรียกโซนที่เราจะเล่นโซนเอเชียโซนอะไรได้นะครับผมโอเคก็จะเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาสอน โอเคเราก็จะลองไปแข่งดูนะครับผมว่า Mustang ของพี่จะ จับเวลาเล่นจับเวลานะครับผมจะได้ที่เท่าไหร่แล้วครับผมโอเค มาดูกันครับว่า ก็อัปเดตหลายอย่างนะครับผมก็มีทั้งภาษามีภาษาญี่ปุ่นนะครับผมที่เข้ามาครับ ภาษาอะไรอีกนะ ก็พี่จำไม่ค่อยได้นะครับผมก็อัปเดตหลายอย่างนะฮะแล้วก็อัปเดตเสียงรถให้สมดุลขึ้นนะครับผมแล้วก็เล่นโหมดออนไลน์ให้สมดุลขึ้นนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลย ก็บอกเลยว่า Mustang คันนี้ ถือว่า นิ่งอยู่นะถือว่าพี่ว่านิ่งอยู่โอเค โห แต่ว่าถ้าเอาไปแต่งอีกหน่อยก็น่าจะ แรงมากเลยนะครับผมเนี่ย คือแบบยังไงอะโค้งอะนิ่งมากแบบ ยังไงอะแบบสมดุลมันดี เนี่ยฮะมาดูภายในฮะ บอกเลยว่า สวยจัดนะครับผม เว้ยเว้ยเว้ยมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคเว้ยนิ้วกดไปโดนดูฮะพี่จะได้ที่เท่าไหร่กันนะครับผมเล่นจับเวลานะฮะ ภายในอย่างหรูนะครับผม Mustang คันนี้ บอกเลยเว้ยใกล้ถึงชัยแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วโอเค ดูกันฮะว่าพี่จะได้ที่เท่าไหร่กันนะครับผม แบบเดิมๆเลยแบบไม่แต่งอะไรเลยโอเคนี่ก็ได้ที่4นะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ก็ไม่กลับมากโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยแล้วกันโอเคครับผมบ๊ายบาย